ผลคำทำนายเมื่อคุณฝันเห็นปลาหรือฝันว่าได้จับปลา ฝันเห็นปลาหรือจับปลาตำราท่านกล่าวไว้ว่า หากฝันว่าได้จับปลาจะได้ลาภหรือได้ข้าวของทางหน้าที่การงานจะดีขึ้น ใครที่คิดจะซื้อของหรือขยับขยายธุรกิจก็ให้รีบทำเพราะโอกาสกำลังดี ระยะนี้สุขภาพจิตใจไม่ค่อยจะดีนักให้หาทางผ่อนคลายบ้าง ด้านความรัก คนที่มีคู่แล้วให้ระวังจะมีปากเสียงกันให้หาเวลาไปเที่ยวตากอากาศกันบ้างเพื่อผ่อนคลายและเปลี่ยนบรรยากาศ มีคนเอาใจไม่เว้นแต่ละวันจนใครๆก็อิจฉาคุณรู้ตัวบ้างหรือเปล่า คุณมีโอกาสที่จะได้คู่รักเป็นคนต่างชาติต่างภาษาคนคนนี้ดูดีเลยทีเดียว ด้านการเงิน การงาน คุณจะได้ลาภจากการพนันเสี่ยงโชคโอกาสแบบนี้มีไม่บ่อยครั้ง น่าจะลองเสี่ยงดูบ้าง มีความขัดแย้งในทีมงานถึงขั้นแตกแยกคุณจะร้อนใจเพราะลูกน้องลูกจ้างหรือบริวาร หากหวังจะเลื่อนเงินเดือนในระยะนี้คุณต้องทำใจหน่อยเพราะยังไม่ใช่ตอนนี้ เลขมงคลเด่นนำโชคได้แก่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม โชคดีร่ำรวยกันนะจ๊ะ รับชมและถูกใจและชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะครับ